และนี่นะครับผมคือผลงานของเราในวันนี้นะครับ
การพนันขันต่อล่อลวงจิตใครหลงผิดต้องตรมระทุมหมองเสียทุกสิ่งทุกอย่างผ่านเงินทองต้องมานั่งเศร้าหมองเพราะหนองใน คำเตือน คลิปวิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อจากนี้ไป อาจมีภาพ เสียง และเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรเรียกผู้ปกครองที่ไม่รับประทานยากันยุง อาจทำให้ง่วง และหัวเราะจนเป็นบ้า การดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบสวัสดีนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมกับช่องลุง MAKO FC ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงเซาะฮูดเนา รายการที่พาทุกคนไปเสาะหาวัตถุดิบหยิบจับวัตถุสุกเพื่อที่จะมาทำเป็นเมนูอาหารให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผม และในวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมภูมิภูมิใน อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆทุกคนไปเสาะว่าหากินยังก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง MAKO FC ตัวนะครับ วันนี้นะครับผมผมพาเพื่อนๆทุกคนไปเสาะหาของกินผลไม้ ตามฤดูกาลของภาคเหนือของเรานะผม นั่นก็คือลีจินหรือว่าลิ้นจี่นะครับผม จะมาทำเมนูอย่างนั้นก็ไปแล้วกันนะครับ Let's go ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับผมจุดหมายของเขาดูครับผมบรรยากาศรอบๆมีแต่สวนลิ้นจี่รอบรายล้อมไปหมดเลยนะครับ มาตามผมมาครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการจิ้มให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นจะไดนะครับ อ่ะที่ที่แน่ฮ้อนนะเพ่เพ่เพ่ อันนี้เป็นห้องว่าพันคอมนะครับ อืมประมาณนี้นะผม
อืมเนื้อสวยงามมากครับ
สวยงามว่ะ
สวยงาม รสชาติแล้วพี่
อืม เก็บไปนี่จะหอมก่อนนะครับรสพันธุ์นี่หอม หวาน เปรี้ยวนิดหน่อยแล้วก็มีฝาดนิดๆนะครับ ถือว่าจะได้นะครับ
เดินไปไหน
โอ้ยเหมาะ อ่ะเก็บกันต่อครับผมทุกคน
ทำไมยื้อเอาพุงน่ะ
ไอ้ยังขยุ่นขยุ่นนั่นไหนเปียลิงเห็นกันไหนพอ
สองหัวพี่
ว้านี่ลิงสนีเลยฮะ
โอ้แต่สนุก
โอ้โหเสียงกูจะบ้าหมดแล้วเบ้ย
เออขาปาดคอคนหนึ่งว่า
ว้า หมวกกำเริบมาฮ้อนปะตะ แต่ถือว่าอร่อยครับผม อืมเดี๋ยวผมจะทำกันไซส์ก่อนนะครับ ผมจะไซส์จากอัน
เจ็บแล้วกันเจ็บ
เออ
ใส่ยังไงอะ
หมดละสายละอีกแล้ววะ
ว่า
เขาบอกว่าบอกว่าฮ้อนกับฮ้อนนี่
ว่าหน่อยอะ
ว่าอย่างไร
เนี่ยค่ะ
ผมบอกว่าบอกว่าฮ้อนกับฮ้อนนี่ มามาช่วยกันไซส์อ่ะ และนี่นะครับผมคือผลงานของเราในวันนี้นะครับโอ้โห แดงปะลึงปะลึปะลึงนะครับวันนี้ ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ครัวมากัวครับผมฮ้อนขนาดตอนนี้ไป ตอนนี้เราก็มาถึงครัวมาโกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาบ้อน อ่าลิ้นจี่กันเลยนะครับ
บอนคืออย่างพี่
บ้อนก็คือว่าการทะลวงเอาเม็ดในมันออกมานะครับผมปอกเปลือกให้มันสวยงามนะครับเหลือก็ในมันนะครับผม โดยใช้นี่ครับผมมีดแกะสลักทั่วไปนะครับหรือว่ามีดปลายเลี่ยม ในแต่ละบ้านก็ต้องมีครับผมว่านะ มาเราจะทำกันมาบ้อนกันเลยนะครับ วิธีการบ้อนก็ง่ายๆนะครับผมแกะเปลือกก่อน แล้วก็ <coughs> นี่ครับผมวิธีการบ้อนเม็ดในที่ถูกต้องนะครับ
หมอกอ่ะ
จึกขนาด เฮ้ย ไม่ใช่ครับผมวิธีการบ้อนแท้ๆก่อนเพื่อก่อนอี ก็เลยก็แกะหัวมันเอานะครับ ตอนนี้เราก็บ้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็เอาไปล้างก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นแมงส่วนนี้มันเป็น ส่วนลิ้นจี่อินทรีย์นะเปิ้ลมาพ่นยากันนะครับนะครับ หัวจะเป็นแมงประมาณนี้นะครับ หันวะ หันเนาะ
หันอยู่
นะครับเราต้องไปล้างขี้แมงบ้งออกกันนะครับ ไปล้างกันดื้อ วันนี้เราจะเอาลิ้นจี่มาทำเมนู ปั่นสดๆร้อนๆกันนะครับผม เครื่องปรุงก็จะมี นี่น้ำเชื่อมนะครับน้ำเชื่อม ประมาณแก้วอหนึ่งเต็มเต็มแก้วเลยครับผม มักหวานใส่นักมักบะมักหวานใส่น้อย อันนี้น้ำลิ้นจี่เข้มข้นนะครับแล้วก็นี่นะครับผมพระเอกของงาน เนื้อลิ้นจี่สดๆเลยนะครับผมเอาไปเก็บแล้วกันมาวันนี้แล้วก็น้ำแข็งใสหนึ่งถ้วยนะครับ อ่า ขั้นตอนต่อไปก็ใส่เลยผมเนื้อลิ้นจี่ตามใจชอบเลยนะครับ ผมใช้สักสิบแก่นนะครับผมสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ดนี่เผื่อนะครับ ขั้นตอนต่อไปใส่ครับ เราจะใส่น้ำแข็งกันเลยนะครับผม หนึ่งถ้วยใส่เลย ต่อไปก็ น้ำเชื่อมนะครับ หมดเลยนะครับ เหนียวนุ่นนะ น้ำลิ้นจี่เข้มข้นนะครับ เอ๊ะผมว่าน้ำแข็งมันแค่น้อยไปหน่อยนะครับผมว่าใส่แฮมแก้วนะน้ำแข็ง หืม มา ขั้นตอนต่อไปเราจะมาปั่นเลยนะครับ อ่าหนึ่ง ฮะ อ่าหนึ่งสอง
เออ
เปิดเครื่องก่อนนะครับไป จิ้มพอกันนะครับจางอย่างพ่อง ไม่อยากจะบอกเลย พอแล้ว ตักใส่ถ้วยเลยนะครับเดี๋ยวใส่ถ้วยวะตักใส่แก้วเลยนะครับ
แก้ว ยำปากนี่
เยี่ยออกนี่ โอ้ย และแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมครับเมนูที่มีชื่อว่า น้ำลิ้นจี่ปั่นปั่นปั่นสดสดร้อนร้อนๆจากไร่เลยนะครับผม เอามาชิมรสชาติดูก่อนนะครับผมว่าจะเป็นจะได้ อื้อหือ ปะรุยจึกขนาด สดสดร้อนร้อนๆแต่ อื้อหือ สุดยอดแต่แต่เลยครับ หวาน หอม เหมาะกับเมนูที่หน้าร้อน โอ้ย เหมาะกับเมนูหน้าร้อนจะอี้นะครับผม เพื่อนๆเราเอาไปทำตามได้นะครับผม และในวันนี้ผมขอปิดคลิปมาเพียงตัวอี้ตัวเองนะครับผมถ้าวันนี้ผมทำอย่างผิดพลาดประการใดก็ขอ สุมาอภัยพ่อแม่พี่น้องมาณที่นี้ตัวเองนะครับผม แต่ถ้าผมทำอ่ะแล้วทุกคนชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องลุง MAKO FC ตัวเองนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.